พี่ขอควันเยอะๆหน่อยพี่
กูจะรีบกลับบ้าน
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHAISORO คลิปครับผม แล้ววันนี้ครับผม
แป๊บนึงเดี๋ยวกูเป็นพิธีกรมึงจะเอิดเกินไปแล้วนะเนี่ย
ผู้กำกับเขาบีบมา
ยังเถียงกับเฮียนี่ไม่จบกูต้องมาเจอเฮียนี่อีกแล้วเนี่ย
มา
กู
ผู้กำกับเขาบีบมา
ผู้กำกับเขาแค่ให้มึงอ่ะหยิบของมาวางนี่มึงจะเคมแล้วเหรอ
จะเป็นได้เหรอ พี่จะเป็นได้เหรอ
กูก็เป็นอยู่ประจำ
เนี่ย พี่ติดหล่อแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ให้มาเล่นบ้างติดหล่อ
ติดหล่อเฮียอะไรมึงดูคิ้วกูก่อน
ติดหล่อ พี่ติดหล่อแล้ว
เพลงนี้
โปรโมทเพลงด้วย
หากว่าเธอก็คงรู้ดี
เอางี้มึงอยากเป็นพิธีกรใช่ไหม
ว่าไม่เค
ผมเริ่มไม่อยาก
ย
พิธีกรเนี่ยนอกจากพูดกติกาอะไรแล้วอ่ะ
อันนี้เพียงแต่สำคัญ
ต้องคอยจับปูใส่กระด้ง
เพราะฉั
จับทุกคนให้เข้าร่องเข้ารอย
น อยากให้เธอได้ฟัง
เริ่มเลย เชิญเชิญอยากเป็นนี่แหละเอาเลย
จะยอมไปถึง
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHAISORO ครับผม เป็นไงครับผมเป็นไงฮะ
ก็ห้ามได้นะ
เป็นไงฮะ
เอาทำไมมันห้ามง่ายอย่างวะ
วางสปาร์ต้าลง
เดี๋ยว
วางสปาร์ต้าลง
โอเคครับผมวางฟาเลต้าลงก็ได้ครับ สปาต้าโอเคครับผม
ไปมึงไม่เล่นอ่ะมาวันนี้ ใส่ทำไม อ่ะโอเคก็สวัสดีครับผมวันนี้นะครับพวกเรานะ ไอ้มีดนตรีประกอบอยู่ว่างๆเดี๋ยววันนี้ เรามาทำ popcorn กินกันดีกว่า ชอบเลย แต่ว่าการที่เฮ้ยให้กูพูดแล้วมันก็ดีดเป็นจังหวะสิไอ้สัส
เชียบ เชียบ
วันนี้คุณต้ามีอะไรว่ามาเลยครับผม
วันนี้เดี๋ยวชวนทุกคน
ครับ
มาทำ popcorn กินกันใช้กระทะ เตาแก๊ส
เฮ้ยเคยเห็นอยู่ที่บ้านกูบางทีแบบว่าทอดหรือว่าทำอะไรเงี้ยบางทีเม็ดข้าวโพดมันตกไปมันก็เป็นฟูมันเป็นเม็ดได้แต่มันจะยากไปไหมอ่ะ
ถูกต้องง่ายนะ ฮะ
มันจะยากไปมันจะเถียนไหมเนี่ย
มันยากเดี๋ยวมันเป็นกึ่งการทดลองด้วยเดี๋ยวเราจะมาทำกันให้ดูว่าเนี่ยซื้อเม็ด
เฮ้ยไม่ได้
ข้าวโพดมาทำ popcorn ก็ทำได้นะ
เฮ้ยเชี่ย ไอ้เหี้ยเอาข้าวเกี๊ยว ไอ้เหี้ย ฟันหรือข้าวโพดมาเนี่ยไอ้เหี้ย
ขอสักซี่หนึ่งมาทอดได้ไหม
เอาเหี้ยสีแม่งเดียวกันเลย
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยวคนดูไม่เชื่อพี่บอกเลยว่ามันไม่เหมือนพี่ลองเทียบให้ดูเลยดีกว่าไม่เหมือน
ไม่เหมือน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 
เทียบให้ดูเลยไม่เหมือน
ฟันแม่งใหญ่กว่าอยู่แล้ว
ใครล้อพี่ต้าไม่เหมือนเลย
สี popcorn แม่งจืดเลยเฮีย
ไม่ได้อมฟันกู
เอาไปโยนขึ้น
เอาฟันหลุดแล้วนะโยนขึ้นหลังคาเดี๋ยวมันงอกใหม่ไม่ต้อง
ไม่ใช่ฟันนี่เม็ด popcorn
สีเดิมจากโรงงาน
อ่ะเดี๋ยวเราทำ popcorn กินกัน
โอ้เผื่อบริษัทเราปิดแล้วจะได้ไปทอดขายกันครับ
ได้แม่หัวธุรกิจนะมึงน่ารวยนะมึงเรามาทำกันตรงนี้เราก็กินกันแต่เดี๋ยวทำเนี่ยก็มีแบบการละเล่นสไตล์CHAISOROนิดนึง
การละเล่น
เป็นการแข่งด้วยอะไรเงี้ย
มีรางวัลไหม
มี
โอเคกูเล่น
ก็เดี๋ยวเรานี่ทำกระทะเปิดแก๊สปุ๊บเอาเม็ดข้าวโพดใส่ลงไปเลยเป็น popcorn ส่วนการละเล่นของเราเดี๋ยวเราทุกคนยืนล้อมวงถอดเสื้อยืนล้อมวงกัน
ไม่ได้กินเหรอ
ก็เดี๋ยวมากินทีหลังไงพอเราตั้งกระทะใส่น้ำมันใส่เนยเสร็จปุ๊บเอาเม็ด popcorn ใส่พอ popcorn มันทอดเสร็จใช่ป่ะ เราทุกคนต้องช่วยกันยืนรับเม็ดข้าวโพดให้ได้ใครรับได้เยอะที่สุดคนนั้นเอาเงินรางวัลไปเลย500 บาทไป เดี๋ยวแกไว้
มาเล่นกันเลย
ออกไป ไม่ใช่ข้าวสารเสกเม็ดข้าวโพดผีไหมเนี่ย
แม่ง พูดไม่รู้เรื่อง
อ่ะ
ฮะ
ลงเลย
มาเลย
ทวนกติกานะแก้วใครรับ popcorn ได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะเอาเงินไปเลย500 บาท
พอค่ายามันเนี่ย500
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
แก้วถือไว้อย่างงี้
ถือว่าไง
นี่
แล้วหลับอกแล้ว
ปุ๊บปักปักปุ๊บปุ๊บปึ๊กออกเลยเดี๋ยวคนมีพุงได้เปรียบแม่งยืนไปฟุตนึงอ่ะฟุตนึง
แต่ลองหัวเราะดิ
ที่หอมเนยว่ะ
เอาเลยเอาเลย
มันเด้งว่ะมันเด้งแรงว่ะ
มา
มา
หนึ่งสองสาม
ฮึบ
รับสิรับเข้ามารับอย่างนี้อย่างนี้ ล้อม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  เฮ้ยโอกาสเลย เข้ามาเข้ามา
มันนี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้เหี้ยละเอียด
โอ๊ย
ไอ้เหี้ยมาทั้งปี ต่อเลยไหม
เมื่อกี้เล่นไปแป๊บหนึ่งแล้ว
ทำไม
ไม่คิดว่าอานุภาพของมัน <laughs> จะร้ายแรงขนาดนี้มันมีความอันตรายแล้ว
ใช่
เราใส่แว่นป้องกันสายตากันไว้ดีกว่า
มันจะใส่ทำไม มึงมีแว่น
เดี๋ยว มึงใส่แว่นอยู่แล้วไอ้สัตว์โอเค
ไอ้ยังไม่ชินอ่ะไอ้เนี่ยไม่ชินอ่ะ ไม่ชินอ่ะไม่ชินอ่ะ
กะให้คนฮาที่ไอ้เม็ด popcorn กระเด็นใส่ตัวทำไมคนต้องมาหาที่มึงสามตัวใส่แว่นด้วยวะมาเดี๋ยวอัปเดตก่อนใครมีใครได้ไปแล้วบ้าง
มีพี่โอ๊ตคนเดียว
เฮ้ย
พี่โอ๊ตเยอะสุดเลย
พี่โอ๊ตแม่งสุดยอดว่ะมาต่อ 1 2 3ต่อ
โอ้ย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  โอ้ยเก็บได้
ไอ้เหี้ยแก้วมึง
โอ้ โอ้ มาดิมาเอามาดิโอ้
ทำไมกูไม่ได้
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้
สองอันแล้วเว้ย
ใส่เพิ่มใส่เพิ่ม เอาเจ้าไหม
ใส่เพิ่มใส่เพิ่ม
พัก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 
ใส่เพิ่ม
พักพักกินก่อน
โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย
ระวังร้อนพี่เล็ก
มือทำจากอะไรเนี่ย
ไม่ได้แข่งกิน
ใส่เพิ่มใส่เพิ่ม
ไอ้เหี้ยเอาเข้าจริงป่ะนั่งกินธรรมดาก็ได้ด้วย
มึงรู้จักคำว่าไอ้นี่ป่ะการที่แบบว่าเราจะไปถึงปลายทาง ระยะทาง
บริษัทแรมเคยฟังอยู่
ปลายทางถ้ามึงได้อะไรมาง่ายๆมึงจะไม่เห็นคุณค่าของสิ่งนั้น
ไม่ไอ้เหี้ยมันก็เห็นค่าได้อยู่ได้มาง่ายๆ
มึงต้องเจออุปสรรคก่อนเว้ยแล้วมึงจะกินอร่อยขึ้นอ่ะสมมติมึงเดินเข้าออฟฟิศมาเงี้ยแล้วมี popcorn แล้วมึงให้มึงกินเลยมึงก็ไม่ภูมิใจหรอก
กินดิ
กิน
หิว
อยู่แล้ว
ก่อนแล้วนะ
แต่ถ้ามึงแบบได้ผ่านการแบบอุ๊ยปวดแสบปวดร้อนอดทนในการเอาแก้วรองรับทนเจ็บทนร้อนแล้วสุดท้ายมึงได้กินอ่ะมึงจะอร่อยเป็นพิเศษ
ไม่น่าจะมีอารมณ์ได้กินน่าจะต้องมานั่งทำแผลก่อน
มายกต่อไป1 2 3
เฮ้ยโอ้โอ้
เอ้ย
อะไร
ไอ้ก็มาใกล้
โอ้ โอ้ได้เว้ยได้เว้ย
เราจะใครเยอะสุดได้เงิน500นะเว้ยใครไม่รับไม่ได้ตังค์นะเว้ย
ใส่เพิ่มใส่เพิ่มหมดแล้ว
พักยกพักยก มาคราวนี้ยกสุดท้ายแล้ว
อ่ะ
นะ เอ้ยของกูไอ้สัตว์
น่ากินเลย
ตอนนี้ดูลำดับโอ๊ตขึ้นนำนะครับลองมาไอ้บึกลองมาเดย์ก็ไอเอกยกสุดท้ายใครรับ popcorn ได้เยอะสุดเอาไปเลย500 บาทใครจะลงจะหลบอะไรก็เรื่องของมึงก็อดได้ตังค์ไปสัตว์
โจ๊ะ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 พอถึง ซ้อม เดี๋ยวมึงคอยดูกู
เวลารับห้ามยื่นมือเข้าไปในกระทะ
ห้ามยื่น
ได้ขอบใช่
ได้ เฮ้ยมาแล้วเริ่มมาแล้ว เอาให้มันติดทีกว่านี้หน่อยเอาว่าได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว
1 2 3เริ่ม
มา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 ไอ้สัตว์มา มา
ชีวิตต่อชีวิต โค้งสุดท้ายแล้ว ทำไมทางกูมันมีแต่เศษน้ำมันกระเด็นมาวะไม่ค่อยมีเม็ดเลยเหี้ย
ผมสุดท้ายมา
เฮ้ยเฮ้ย
เปลี่ยนเว้ยเปลี่ยนเว้ยเปลี่ยนเว้ยไป
มามาเอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูว่าถ้าใครได้500ก็เอาไปซื้อยาเฉลี่ยกันก็ได้
เออเยี่ยแบ่งๆหน่อยนะยา
ทาตัว
แถวนี้อยู่ใกล้โรงหนังอะไรวะทำไมวะไปซื้อแดกเองก็ได้
พี่ควรคิดได้ตั้งนานแล้วนะ
เฮ้ย
อร่อย
แดกอีกนานนี่เนี่ยจบแล้วยกสุดท้ายมาดูตัดสินของใครเยอะสุดคนนั้นชนะเริ่มที่ไอเอก
โอ้ยเยอะแล้วเนี่ย
อันนี้เข้ารอบไปก่อนเข้ารอบ
เข้ารอบไปก่อนเดี๋ยวไปชิง
เข้ารอบค่อยชิงค่อยนะ มึงเทียบก่อน ของกูตกรอบเฟรม
ผมน่าตกรอบเลย
เทียบมาเฟรมตกรอบไตเอกเข้าชิงอยู่
เฮียสูงกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มึงไหนสักกว่ากูจะได้มาแต่ละเม็ดเนี่ยทนละบาทไอ้ไต
อุ้ยสูสีอยู่
ไปตอนนี้
สูสี
สีเหี้ยสีหน้าเอกนำอยู่ไปโอ๊ต
โคตรเยอะเลย
เทียบตรงๆโอเคตอนนี้โอ๊ตนำ
โอ้เด็กก็เทปดีกว่า ล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว
หายไปไหนหมดอ่ะ
มา
ไม่ให้ดูหรอก
น้อยกว่าผมอีกมั้งนะ
ตกรอบตอนนี้โอ๊ตนำเฮ้ยเฮ้ยสูสี
สูสี
สูสี
เฮ้ยสูสีเท่ากันเลย
สูสีน่าจะเป็นของคุณโอ๊ต
ใครครับ คู่ชิงของเรา
สูงกว่าผม
ใช่ใช่มีขอบนี้สูงกว่าโอเคสรุปคนที่ยืนรับ popcorn ได้เยอะสุดผู้ชนะคือโอ๊ต ชนะ
เหมือนมีคนดีใจกว่า
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเขาได้ขอบคุณอะไรอ่ะ
โอ๊ตเดี๋ยวเขาบอกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเข้ากระเป๋า
มา
เข้ากระเป๋าเขาอยู่ดีแหละ
โอ๊ตไง
เขามอบให้โอ๊ตเราไม่เกี่ยว
สุดท้ายก็ต้องให้หนูดีอ่ะ
โอ๊ตชนะครับรับเงินรางวัลไป500 บาท
เก่งมาก
ขอบคุณจริงๆนะครับพี่ขอบคุณมากเลยขอบคุณที่พี่ให้ผมมาก
ใช่ใช่เราอุตส่าห์ทนเจ็บไหมปวดไหมร้อนไหม
ปวดร้อนด้วย
เพื่ออะไร
เพื่อเงิน500 บาท
แล้วเงินไปไหนเอามาโชว์หน่อย
ฝากไว้
ฝากครับฝาก
ถ้าฝากธนาคารนี่คือถอนไม่ได้
ฝากมีดอกไหม
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีดอก
ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยฝากปุ๊บหายปั๊บ
ที่เหลือก็มากินกัน
นั่งชน
เอ้ย
อันนี้ popcorn นะทำไมอันนี้มันไม่ระเบิดเลยวะ
ยังไม่ลงไป
ใช่สัตว์หน้ามันจะระเบิดที่ฟันกูไอ้เหี้ย นะ เอาเราหมดแก้วเหรอ
แล้วเดี๋ยวผมเติมให้ครับผมเดี๋ยว
อ๋ออยากเติมใช่ไหมเดี๋ยวไอ้เฟรมยืนคนเดียวเลยอ่ะโอ๊ตเอาเปิดแก๊ส
ไม่เอา
เอางี้ กูถามทุกคนเลย มึงว่าใครที่แม่งดูแบบว่าป๊อตสุดที่แบบว่า พยายามถอยสุดอ่ะ
ไอ้พวกเสียงดังๆอ่ะนะไอ้เสียงดังๆอ่ะนะ
กูไอ้เหี้ยไป
พี่เล่าประวัติพี่ให้ฟัง ก่อนพี่จะมาอยู่ที่เนี่ย พี่เคยผ่านสนามมวยมาแล้ว
เป็นนักมวย
พี่ไปล้างนวมให้นักมวยพี่ไปล้างนวมให้นักมวยพี่ไปล้างนวมให้นักมวย ให้อยู่
เป็นการจบที่ดีมากไปเรียกกัน
ลุมพินีรู้จักว่าลุมพินี
ใช่พี่แต่เขาตากแดดไหมครับ